กรอบรูปไม้ สักไม่ใช่สำหับนะครับเดี๋ยวน้องงง สำหรับนะครับตกรอเรือไปสำหรับรูปขนาด24 คูณ 30 ตารางเซนติเมตรความหมายคือเป็นรูปที่กว้าง24และยาว30นะครับพื้นที่โดยรอบของส่วนที่เป็นไม้สักนะครับเท่ากับ496นะครับ นี่คือรูปนะครับน้อง และมีกรอบไม้สักนะครับ กรอบไม้สัก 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 บริเวณสีเขียวนี่นะครับเป็นกรอบไม้สักปิวปิวปิวกรอบไม้สัก กรอบไม้สัก น้องๆครับเท่นี้นะครับตรงนี้เนี่ยโจทย์บอกว่า รูปเนี่ยขนาด24 คูณ 30แสดงว่าบริเวณสีดำเนี่ยกว้าง24ยาว30โอเค เขาถามว่าพื้นที่โดยรอบของส่วนเขาไม่ได้ถามครับ พี่พิมพ์โจทย์ตกไปนะครับน้องๆครับนะ จริงๆโจทย์ต้องถามว่า กรอบรูปไม้สักเนี่ยมีความหนาของกรอบรูปตรงนี้เท่าไหร่ โอเคนะครับกรอบไม้สักมีความ หนาตรงนี้นะครับเท่าไหร่นะ น้องครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะเนี่ย x ตรงเนี้ยที่โจทย์ถามนะพี่ลืมพิมพ์คำถามนะครับขออภัยด้วยลืมพิมพ์คำถาม คำถามก็คือขอบของกรอบรูปไม้สักเนี่ยมีความกว้างกี่เซน น้องครับ จะเห็นว่าพื้นที่ที่โจทย์บอกมาข้อนี้เนี่ยก็คือพื้นที่บริเวณไม้สักสีเขียว 496 น้องจะพบว่าพื้นที่ไม้สัก 496 เนี่ยมันเกิดจากการเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหญ่ทั้งหมดเลย ไปลบกับบริเวณที่เป็นรูปภาพคือสีดำ เห็นไหมครับ พื้นที่ที่เหลือก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่พี่แรงเงาสีเขียว โอเคนะครับน้องๆครับตรงนี้เนี่ย x บวก24บวก x x บวก x ได้ x บวก x ได้อะไรน้อง 2x x บวก x ได้อะไรน้อง 2x ทำความเข้าใจน้อง x บวก x ได้ 2x ต่อไปความยาวทั้งหมดเท่าไหร่ x บวก30บวก x x บวก30บวก x x บวก x ได้อะไรน้อง x บวก x 2x ก็จะได้ออกมาเป็น 2x บวก30 2x บวก30ทำความเข้าใจน้อง ทำความเข้าใจนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหญ่ลบด้วยพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปเล็กด้านใน ลบกันแล้วจะมาเท่ากับ496ก็คือพื้นที่ของขอบกรอบไม้สัก สมการข้อนี้จะเป็นกว้างรูปใหญ่ คูณยาวรูปใหญ่ โอเคไหม ลบกับกว้างรูปเล็ก คูณยาวรูปเล็ก จับมาเท่ากับ496อ่ะเปลี่ยนแค่นี้ก่อนนะครับ เด็กคอน พร้อม ลองคิดนะ เด็กเบตง เนี่ยน้องคูณเหมือนพหุนามอ่ะน้องเห็นไหมยังต้องใช้ตลอดเลยการคูณพหุนาม 2x คูณ 2x ได้ 4x กำลังสอง 2x คูณ30ได้ 60x 24คูณ 2x ได้ 48x 24คูณ30ได้720ใช่ไหมน้อง แล้วลบด้วย24คูณ30ได้720ใช่ไหมน้อง นี่บรรทัดเดียวกันนะ496นะครับตรงขอบ720กับ720ลบกันปิ้วปิ้วหมดไป แล้วเดี๋ยวพี่จะย้าย496ไปด้านซ้าย ลองทำก่อนนะครับ ลบกันแล้วหมดไปแล้วนะแยกตัวประกอบนะครับย้ายไปด้านซ้ายนะ ลองดู ด้านซ้ายเหลืออะไรเนาะ 4x กำลังสองครับน้อง 60x บวก48กลายเป็น 108x นะครับ720ลบ720หมดไปย้าย496ไปด้านซ้าย ลบ496เท่ากับ0ดึงเลข4ออกมานะครับ ดึงเลข4ออกมานะครับ ผลแรกเหลือ x กำลังสอง การแยกตัวประกอบพหุนาม ที่น้องๆทุกคนจะต้องคิดถึงเป็นสิ่งแรกคือการดึงตัวร่วม การแยกตัวประกอบพหุนามที่น้องๆทุกคนจะต้องคิดถึงเป็นสิ่งแรกคือการดึงตัวร่วมจำไว้เลยนะครับเด็กเก่ง เด็กเก่งทุกคน เด็กเก่งทุกคน ตัดทอนนะครับ อะไรคูณกันได้ลบ124แต่ว่าบวกกันแล้วได้27นะครับ ใช้แม่2 6 2ใช้แม่2 3 1เจอแล้วครับ4กับ3 1 x บวก31 x ลบ4เท่ากับ0 x จึงกลายเป็นลบ31กับ4ติดลบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย x ก็จะกลายเป็น4คำตอบข้อนี้คือ4นะครับ